อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ
เอาก่อนไหมนี่เราเปียกกันไปหมดแล้วจอร์จ
หากจะหา
จอร์จครับ
เหตุผล สักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ
เฮ้ย นี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอเราฮะพอแล้วลูก
นั้นเป็นเพราะตัวฉัน
เปียกไปหมดแล้วเปียกไปหมดแล้ว
มาเจอ เจอสิ่งดีงาม
เราดิ เอาแรงมาจากไหนฮะเรา
นั่นไปทำอะไรกันมาน่ะ
พอดี หาจอร์จไม่เจอแล้วออกไปเล่นข้างนอกเลยเลยตามออกไปดูแล้ว ฝนมันตกอ่ะพัดอนาพา จอร์จไป อาบน้ำแต่งตัวไป
ค่ะ อาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยว ไปทำแห้งก่อนวะ
เสร็จหรือยังอ่ะ
โอ้ยรอแป๊บนึงเว้ย
โหเร็วๆหน่อยสินี่แต่งแล้วตั้งหนาแต่งก็ไม่สวยหรอก
เออยังไม่เสร็จรีบอยู่ เร่งจริงเลยไม่รู้จะเร่งถึงไหน
อันนาเร็วหน่อยเถอะ
อ้อ เสร็จแล้วเสร็จแล้วแป๊บนึง เสร็จแล้ว อะไรขำอะไรของแก
<laughs> เออ อ่ะ
เออ thank you
ก็เมื่อกี้สินี่ครั้งแรกนะที่เห็นเธอพี่โดนหัวเราะด้วยกันแบบนี้อ่ะ ปกติเห็นเจอหน้าทีไรกัดกันตลอดเลย มิน่าล่ะ วันนี้ฝนตกกระหน่ำเลยเนาะ
เน่ ฉันกับพี่ชายจอมเฮียบนายนะเคยหมั่นไส้กันยังไงนะตอนนี้ก็ยังหมั่นไส้กันอยู่เหมือนเดิม
นี่ ฉันไม่รู้ฉันคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวนี้อ่ะ พี่ดนเขาดีขึ้นเยอะนะ อย่างเรื่องน้องจอร์จเนี่ย ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคนพี่ดนเนี่ยจะยอมให้น้องจอร์จนอนในห้องนอนได้อ่ะ มีหนำซ้ำ ออกตัวขอร้องคุณแม่ให้อีก
โอ้ทำไมหรอ นี่แต่ก่อนนี่คุณณดลเขาเกลียดเด็กมากเลยใช่ปะ
ก็เออสิโอ้โหนี่แค่เจอเด็กซนๆนะวิ่งแค่เนี้ยตาขวางใส่แล้ว บอกตรงๆนะ ตั้งแต่ฉันเกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยเห็นพี่ดลเล่นกับเด็กอย่างวันนี้เลย
อืม นั่นสิเนาะ ถึงพี่ชายใจหินของนายเนี่ย จะเฮี้ยบยังไงแต่ว่า ก็ยังมีความอ่อนโยนอยู่บ้างอะเนาะ
อืม
อืม อืม
เป็นไงล่ะวันนี้คงไม่ต้องฟังนิทานแล้วนะเล่นน้ำตากฝนซะจนง่วงหมดแล้วไปไปนอนั
คร บ
หืม หืม พี่จอร์จ เต็มหน้าเลยเนี่ย
ขอโทษครับ
โอเคไม่เป็นไร เอาล่ะฝันดีนะ
ครับ
แต่กลับมายังไม่ได้ดูเลยเนี่ย ฉันเคยได้แต่หวัง ได้พบรักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย แค่เพียงอย่างน้อยได้พบกัน ไม่รู้คือเธอใช่ไหม ที่เป็นตัวจริงเป็นคนสุดท้ายของหัวใจ เธอใช่ไหม ที่มาเติมเต็มใจ และคอยดูแลตลอดไป จับมือฉัน และบอกได้ไหมเธอคือคนนั้นตัวจริงของหัวใจ อยู่กับเธอที่ไร มันมีอะไร ไม่เหมือนเดิมข้างในใจ ใช่ไหมคือเธอใช่ไหมที่รักฉันจริงๆ
ดูรูปอะไร วะ
เปล่าไม่ได้ดูอะไรซะหน่อย
อันแน่ รู้นะว่าดูรูปใครอยู
ไม่ใช่เลยคือจะโหลดรูปเนี่ยลงคอมเข้าใจปะ
่ อย่าอย่าอย่าพี่คิดอะไรกับพี่นะหรือเปล่าครับ
แกแดดไปปะจอร์จ นี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วไปนอนได้แล้วไปตากฝนมาทั้งวันแบบเนี้ยถ้าเกิดนอนดึกจะป่วยหรือเปล่าครับ
ครับ
ไปขึ้นไปเลย นอนนะ
ครับ
มีรูปนี้ด้วย Ma'am? Excuse me? Do you need some help? แสบจริงๆนะเยนี่ มาแอบถ่ายรูปเราตอนไหนไม่รู้ตัวเลยเนี่ย
อันแน่ดูรูปพี่นายอีกละ
ไม่ต้องมาทำไปรู้ทำไปหมดเลยนะจอร์จนอน เดี๋ยวก่อน ยกหัวขึ้นสิ นอน อ่ะลุกได้ไหม ไม่ได้แล้วนะ นอนนะ
ครับ
อ่ะ นอน
เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมายไม่เจอ คำตอบที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล
จะเป็นสะใภ้บ้านเนี้ย ต้องทำตัวให้คู่ควรกับลูกชายฉัน
ว่าสิ่งที่ทำ
ถ้าได้ลูกสะใภ้ห่วยๆอย่างเธอเนี่ยฉันเกรงว่าฉันจะรับไม่ได้
เพียงรอยยิ้ม
ฉันไปแน่ค่ะ
รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ